สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey Dev และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับคิวจาก Journey Dev ที่จะพาทุกคนมารู้จักกับตัวช่วยในการทำงาน เพื่อวางแผนในการทำงาน และพัฒนาระบบของตัวเอง และก็อยู่กับ อี พี ที่ สาม แล้วสำหรับ Glideapp วันนี้เราก็จะมาแนะนำการเลือกฐานข้อมูลสำหรับการใช้กับ Glideapp ที่ดีที่สุด ก็จะขอแนะนำทุกคนหลักๆเลยอะสี่ฐานข้อมูล หนึ่ง ในส่วนของ Glide Table ในส่วนของ Glide Table นั้นก็จะมีความรวดเร็วและใช้งานง่าย สามารถ refresh แบบ auto ได้โดยที่เราไม่ต้องไปกด refresh เพื่อดึงข้อมูลจากหลังบ้านมาใช้งาน อันนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่หลักๆเลยหนึ่งหัวข้อใหญ่คือ เราไม่สามารถแก้ข้อมูลหลายๆ รายการพร้อมกันได้เหมือนเวลาเราใช้ Google Sheet หรือ Excel และฐานข้อมูลที่ สอง คือตัว Airtable ตัวนี้ก็จะมีความรวดเร็ว เก็บข้อมูลได้เยอะ สามารถสร้าง action เสริมในรูปแบบการทำ choice หรือการเขียนสคริปต์เพิ่มเติมได้ ในส่วนนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Google Sheet และข้อเสียของตัว Airtable คือเราต้องทำการต่อ เอ พี ไอ และในส่วนนี้บางข้อมูลอาจจะมีการ refresh ช้าหรือตกหล่นได้ สาม Google Sheet ตัวนี้ก็จะมีความง่ายเร็วสะดวกในทุกๆอิริยาบถเราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลทีละเยอะๆได้ สามารถสร้างฟังก์ชันสูตรเพิ่มเติมหลังบ้านของเราได้ ข้อเสียของ Google Sheet คือมีอย่างเดียวเลยสำหรับเรานะที่เรามองเห็นคือไม่สามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่า หมื่น แถว ซึ่งถ้ามันมากกว่า หมื่น แถวไปแล้วอาจจะมีความหน่วงหรือความช้าขึ้นมาได้ในอนาคต และ สี่ Excel ในตัวนี้ก็จะเป็น Excel ออนไลน์ของ Microsoft สามหกห้า ที่สามารถมาต่อกับตัว Glideapp ได้ อันนี้ก็จะมีความเร็วแก้ไขได้เยอะเหมือนกัน มีฟังก์ชันเสริมและสามารถเขียนโค้ดตัว วี บี เอ ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าทุกวันนี้ วี บี เอ คนยังฮิตอยู่หรือเปล่านะ แต่หลักๆเลยอะถ้าเราทำการใช้ตัว Glideapp เป็นหน้าฟอร์ม แล้วดึงข้อมูลไปทางหลังบ้าน อันนี้ก็สะดวกเหมือนกัน สามารถไปเขียนแอปเสริมได้ ข้อเสียก็คล้ายๆกับ Google Sheet ซึ่งถ้าข้อมูลมันเยอะก็จะทำให้มีความอืดหรือหน่วงขึ้นมาได้ในอนาคตอ่ะก็เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการเลือก Data Source ในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Journey Dev แล้วพบกับคิวจาก Journey Dev ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าทุกคน ไปละ วันนี้คิวขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย